เป็นลูกเจ้า
ว้าย เป็นลูก
เอ้ย อ้ายเขย
อิหยัง
นี่ หูเจ้ามีตุ่มจังซี่ ไอ้น้อยๆ มันก็มี
อีห่าหัวมึงเอ้ย
เอ้า มันเป็นตาซังแน่เขย
โอ้ย
เฮ้ย
อิหยัง
เฮ็ดอีหยังอะ
เบิ่งรถไถ
อู้
สิไปไถ
ห่างปานนี้กะถิ่มซะเถาะ
ถิ่มจังได๋ มันใช้ได้อยู่
เออ ข้อยไปเบิ่งแอน้อยมา
แอน้อยไส เด็กน้อย
แอน้อยสาวติ๋มหั่นเด้ เกิดลูกแล้วเด้
ลูก โอ้ ลาวออกลูกใหม่
เออ สาวติ๋มผู้เจ้าถามดีๆ หั่นเด้
มึงก็ว่าแอน้อย แอน้อย แอน้อยเนาะ กูก็บ่ฮู้เนาะ
เออ บ้านเฮาเอิ้นแอน้อย
ลูกสาวติ๋มออกแล้ว
เออ ได้ผู้ชาย
ได้ผู้ชายพร้อม
เออ
ป๊าด หนักจักโลวะ
3 โล
3 โล
3 โล 5 พุ้นเด้
โอ้โห ยัง
เอ้า แสง
ฮะ
อันสาวติ๋มที่ว่าได้ผัวฝรั่งหั่นติ
เออ อันผู้ได้ผัวฝรั่งหั่นแหละ
เออ
แต่ลูกลาวหน้าตาจิ้มลิ้มขาวผู้ขาวขนาด
เอ้า เลย ลูกฝรั่งก็หน้าขาวเนาะ หา
แต่ว่ามันบ่ดังโม่แหม ดังมันบ่โม่นะเอื้อย
ดังบ่โม่ อาจสิได้ดังแม่
เบิ่งไปเบิ่งมาดังก็คือดังเจ้านี่แหละ เป็นดังประมาณเจ้านี่เลย
บ่
เออ แต่เป็นตาซังบ่ฮู้ไห้เด็กน้อยหั่นน่ะ
มันบอกง่ายอยู่ดอกซุมนี่
กินแล้วมันกินนมแล้วมันก็นอนเฮายังไปอุ้มมันอยู่
บ่
เป็นตาซังขนาดได้เคย
ผู้ชายติ
ผู้ชาย หูมันก็คล้ายๆ คือหูเจ้านี่แหละ
คือหูกูอีก
เออ แล้วตาก็ตาติ๊บ
คือกูอีก
เออ เบิ่งกลมรวมนี่ อันหน้าน่ะคือหน้าเจ้าเลยไอ้เขย
บ่
เพราะว่านะ ปานเลข 11 ความคือกันน่ะ
มันอาจสิเป็นว่าอันอยู่บ้านใกล้กัน
เออ
มึงได้ยินเพิ่นเว้าว่าผู้เฒ่าว่า ผู้ใดท้องใหญ่ๆ นี่ เบิ่งอันใดดูๆ นั่น น่าสิคือผู้นั้นลูกหั่น
เออ ช่วงนั้นเจ้าก็ไปตลอดเนาะ
เออ
หน้าเออ เจ้าว่าคือเจ้าเนาะ
กูก็ไปส่งขนมซื่อๆ ยามกูมาแต่วัดก็เอาขนมเหลือไปแบ่งกัน แบ่งปันกันให้บ้านกัน
แต่ว่าลูกฝรั่งแต่ว่าหัวดำเว้ย หัวคือบ่ขาว
หัวมันอาจสิได้แม่ก็ได้ บ่จำเป็น
เออเนาะ
บ่จำเป็นว่าลูกต้องหัวทองเด้
มันเป็นลูกซอดเนาะ
เออ ลูกซอด
แต่ว่าตีนมืออีหยังนี่ก็อุ๊บปุ๊อุ๊บปุ๊ไปเลยไอ้เขย
ว่า
เออ เป็นตาซังนะ อุ้ย เจ้ากับเอื้อยก็เอาลูกอีกผู้หนึ่งซะดู
เฮ้ย เอาจังได๋ เอื้อยเฮ็ดหมันแล้ว
เฮ็ดหมันแล้วติ
เขาอยู่บ้านบ่ตัวเนี่ย
อยู่นั่นแหละ
บ่
เจ้าไปเบิ่งแม่ หน้าตาคือเจ้า เพราะว่าคันมันใหญ่มามันก็น่าจะหล่อคล้ายเจ้าเลยแหละ
แม่นนะลูกกูวะ
ฮะ
บ่แม่น ลูกเขาหน้าฝรั่งคือกันนั่นละ
แต่บ่คือฝรั่งเว้ย
ฮะ
เจ้าสิดีใจ
เอ้า ได้หลานสิดิ
หลานอีหยังมันเป็นเชื้อตระกูลทางใดนำเจ้า
โอ้ย บ้านติดกันก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้อง
บ่แม่น พี่น้องมันจะเชื้อเดียวกันจนตัวมันค่อยพี่น้อง
เว้ย
เออ เขาให้มาถามเนี่ย
ถามหยัง
ว่าอัน ถามผู้ใหญ่บ้านดูตั้งชื่อแนวใดจังสิงามว่าสิเด้
ให้กูไปตั้งชื่อให้
เออ
มันจำเป็นอีหยัง
เอา เฮาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออ แม่นติบอก
มันจำเป็นต้องให้ผู้ใหญ่บ้านไปตั้งชื่อให้
มันเป็นสิริมงคลเด้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนี่ไปตั้งชื่อให้ ถือว่าเป็นบุญ
บัดข่อยพ่อแม่ข่อยคือบ่ได้ให้ผู้ใหญ่บ้านมาตั้งชื่อให้
มันก็แล้วแต่คน
มันแล้วแต่คน บ่แม่นมันเป็นลูกเจ้า
ว้าย เป็นลูก
เอ้ย ไอ้เขย
อิหยัง
เด้ หูเจ้ามีตุ่มจังซี่ ไอ้น้อยๆ มันก็มี
อีห่าหัวมึงเอ้ย
มันเป็นตาซังเด้ไอ้เขย